ผมจ่าอากาศตรีจิรพงศ์มีนาพานะครับชื่อเล่นชื่อมิวเป็นนักวิ่ง หนึ่งร้อย เมตร แล้วก็วิ่งผลัดสี่คูณหนึ่งร้อย เมตรครับ ตอนนี้ความพร้อมของทีมก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็รู้แล้วว่าใครได้รับคัดเลือกหกคนแรกที่จะไปเก็บตัวที่ประเทศเยอรมันในวันพรุ่งนี้ว่าใครจะไปเก็บตัวเพื่อที่จะไปแข่งกีฬาเอเชียนเกมในการไปเยอรมันครั้งนี้ไป เจ็ดสิบ วันครับ เราจะเดินทางวันที่ ยี่สิบ นี้แล้วก็กลับมา สามสิบเอ็ด สิงหาคมประเทศไทย แต่ไม่ว่าข้อดีที่เราไปเก็บตัวเยอรมันหนึ่งเราจะมีเกมการแข่งขันที่เราจะได้แข่งกับพวกยุโรปก็คือ นักกีฬาที่มีความสามารถสูงมากกว่าในเอเชีย เพื่อ การพัฒนาการแล้วก็ประสบการณ์ของเราจะมากกว่าที่เราจะแข่งในเอเชีย ถ้าเรากลับมาจาก แข่งกับคู่แข่งขันที่ดีกว่าแล้วกลับไปแข่งในเอเชียความตื่นเต้นและความที่มั่นใจในสนามของเราจะมากขึ้น ตอนนี้ก็ตั้งเป้าแค่ติดหนึ่งในสามครับ เพราะว่าวิ่งผลัดสี่คูณหนึ่งร้อยของทีมชายทีมใหม่ทั้งชุดครับ ยกเว้นผมคนเดียวที่วิ่งไม้สามเมื่อ สี่ ปีที่แล้ว วิ่ง หนึ่งร้อย เมตรขอเข้ารอบชิงก็คือรอบ แปด คนสุดท้ายครับ ถ้าเข้ารอบชิงได้ก็หวังติดหนึ่งในสามแต่ก็จะพยายามสุดความสามารถแล้วก็ทำเต็มที่ครับ จะทำเวลาให้ต่ำกว่า สิบจุดสามศูนย์ ก็คือ สิบจุดสอง นะครับ เพื่อจะพัฒนาตัวเองเพื่อจะแข่งใน เอเชีย แล้วก็ qualify ไปโอลิมปิกให้ได้ในปี สองพันสิบหก ครับ ตอนนี้ สิบจุดสาม มิ้วก็น่าจะวิ่งได้เป็น standard นะครับ แต่ไปเก็บตัวเยอรมันพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็มิวจะอยู่ประมาณ เจ็ดสิบ วันมิวก็จะใช้เวลาที่ไปเก็บตัวเยอรมัน เจ็ดสิบ วันนี้ครับเพื่อพัฒนาตัวเอง เพื่อจะให้สถิติลง สิบจุดสอง และมาแข่งในเอเชียนเกม เพื่อจะให้ประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นครับ แฟนๆกีฬากรีฑาวิ่งสี่วิ่งผลัดสี่คูณหนึ่งร้อยเมตร และวิ่ง หนึ่งร้อย เมตรของมิวนะครับ แล้วก็แฟนๆกีฬาทุกคนที่เป็นกำลังใจให้นักกีฬาที่ไป แข่งขันกีฬาเอเชียนเกมที่เมืองอินชอนประเทศเกาหลีนะครับ ก็ฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้เราในการแข่งขันเอเชียนเกมครั้งนี้ด้วยนะครับ